ต่างๆในช่วงนี้ต่อกับคุณกวีชูกิจเกษมนะคะกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์ ไอนั่นเองนะฮะสวัสดีค่ะพี่กวีค่ะ เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะฮะ ที่เราเล่นโบทกันเมื่อเช้านะคะในช่วงเวลา ตอน S50 Series U ลองที่บริเวณ 836 นั่นเองนะคะนักลงทุนค่ะใครเชื่อว่า กล้าลองกด 1 ไม่กล้ากด 2 นะคะซึ่งตอนนี้เองผลโหวตออกมาส่วนใหญ่นักลงทุนยังไม่กล้าที่ 53% นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราจะมีการเฉลย ตัวปิดในช่วงปิดตลาดนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรารอคุณกวีกันแป๊บหนึ่งนะวันนี้พี่กวีนะฮะ พี่กวีค่ะสวัสดีค่ะ ไปไหนแล้วล่ะ ฮัลโหลพี่กวีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <coughs> ขอโทษทีครับไม่สบาย
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
อ้าย
เชิญเลยค่ะ
ตลาดหุ้นขึ้น
ทำงานหนักหรือเปล่า
ตลาดหุ้นขึ้นก็มีคนถามเยอะ
ค่ะ
พูดเยอะเจ็บคอ
เจ็บคอ
<laughs>
เชิญค่ะ
จริงๆตลาดหุ้นเป็นไปตามที่เราคาดแบบไม่ได้ตั้งใจดีกว่าน้ำมันเนาะ
ค่ะตั้งแต่วัน อาทิตย์ที่แล้ว
ตั้งแต่ก็2 อาทิตย์แล้วล่ะที่เราบอกว่าการลงทุนอดทนนิดนึงนะ ตลาดอาจจะแกว่งอยู่
ค่ะ
โซนต่ำกว่า 1,300 สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็น่าจะ
ค่ะ
ก่อนที่เฟดจะลดดอกเบี้ยเนี่ยตลาดหุ้นก็น่าจะขึ้นได้แต่ตอนนั้นเรามองแค่ปัจจัยว่าดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐจะลด แล้วค่าเงินดอลลาร์จะอ่อนนะเงินก็น่าจะไหลเข้ามาในประเทศไทยอันนั้นก็เป็นความจริงด้านหนึ่งอะครับ
ค่ะ
แต่ที่มันขึ้นมาแรงขนาดนี้จนเนี่ย1330ทะลุไปแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ก็ชัดเจนว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องที่เราคุยกันก่อนหน้านี้เรื่องเดียวแล้วล่ะนะครับมันเป็นเรื่องของการเมืองไทยด้วย
ค่ะ
หลายคนก็ถ้าฟังรายการ หรือว่าฟังการวิเคราะห์ทางด้านการเมืองเนี่ยก็จะมีคนออกมาด่าเยอะนะ
ว่า
<laughs> คือ เราก็ต้องยอมรับว่า คุณทักษิณเองแล้วก็ตระกูลชินวัตรเนี่ยที่ผ่านมา ตั้งแต่สมัยเขาเข้ามารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีปีแรกๆตั้งแต่ปี 2000 นะเนาะ ปี 2000 สมัยก่อนนู้นเลยเนี่ย ไล่มาเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็มีแคนดิเดตหรือก็ไม่ใช่แคนดิเดตเด็กก็เป็นโนมินี นายกรัฐมนตรีกัน
ปี
เข้ามาเรื่อยๆถูกปะ
ค่ะค่ะ
ซึ่งหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมัน ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนาะการเมืองมันวนลูปกันอยู่ในอ่างแบบนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เราฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันดูเป็นลบนะแต่จริงๆถ้าเราย้อนกลับไปดูเนี่ย ตลาดหุ้นเนี่ยมักจะตอบสนอง การเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีของฝั่งนี้เยอะนะ ถ้าเราพูดกันตรงๆตั้งแต่สมัยคุณทักษิณชินวัตรที่เป็น2 ครั้งเลยนะ แล้วก็คุณยิ่งลักษณ์เป็นครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วก็มาเป็นล่าสุดเป็นคุณแพทองธารเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยหุ้นขึ้นทุกครั้งเลยคราวนี้คำถามคือว่าเอ๊ะทำไม ครอบครัวนี้เข้ามาเป็น นายกหรือเป็นคนจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยทำไมหุ้นขึ้น
อืม
ก็ต้องบอกตรงๆว่า โดยนโยบายของกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นนโยบายที่มีความเป็นทุนนิยมสูง
ค่ะ
เอาอันนี้ต้องเข้าใจโอเคเขาอาจจะมีการให้เงินกับ รากหญ้าหรืออะไรก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วเงินเหล่านี้ที่แจกให้กับประชาชนเนี่ย มันจะมุ่งเข้าสู่กลุ่มทุน ซึ่งมันก็คือระบบทุนนิยมนั่นแหละนะครับเข้าสู่กลุ่มทุน
ค่ะ อืม
แล้วกลุ่มทุนเนี่ยเราก็รู้กันอยู่ว่ามันก็อยู่ในตลาด
ทุนไหน
มันก็รู้ว่าอยู่ในตลาดหุ้นนั่นแหละแล้วเราก็รู้แหละรู้ในใจแหละก็อย่าพูดมากแล้วกัน
ค่ะ
<laughs> ว่าทุนไหน
ค่ะ
พอพูดได้นะครับว่าหุ้นตัวไหนขึ้นก็กลุ่มนั้นแหละนะ
<laughs> ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ยตลาดหุ้นมันสะท้อนภาพนี้มากกว่า ความแบบรู้สึกว่าการเมืองไทยมันไม่ไปไหน แต่มองไปว่าเอ๊ะตลาดหุ้นน่าจะได้รับประโยชน์แล้วก็เรื่องอีกอันหนึ่งก็มีการพูดกันว่าเรื่อง
ค่ะ
ดิจิ t a ลวอลเล็ตที่จะมีการยกเลิกเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นบวกเราก็พยายามจะบอกแล้วว่าอย่าเกิดเลยนะฮะต่างประเทศเขาไม่มั่นใจนะเวลาคุณมีดิจิ
ค่ะ อืม
t a ลวอลเล็ตนะครับเอาตรงๆก็คือเขาก็ไม่คิดว่าดิจิ t a ลวอลเล็ตจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้มันเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำแล้วก็เป็นการเพิ่มภาระหนี้ให้กับภาครัฐโดยไม่จำเป็น แล้วก็เงื่อนไขในการจับจ่ายใช้สอยอ่ะมันดูยุ่งยากและวุ่นวายนะครับ
ค่ะ
กลุ่มคนที่ได้ประโยชน์จริงๆไม่ใช่กลุ่มคนที่อยู่ข้างล่างกับเป็นกลุ่มคนที่อยู่ข้างบนอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ระบบเนี่ยมันมีโอกาสที่จะล่มมีโอกาสที่จะถูกแฮ็กมีโอกาสที่จะไม่สามารถที่จะไปต่อได้ในเชิงของระบบ payment เราไม่รู้ว่าจะเบิกเงินยังไงเอาเงินจากไหนโอ้โหมันเยอะไปหมดเลยครับความสงสัยแล้วก็
ค่ะ
แต่สิ่งที่นักลงทุนต่างประเทศกลัวมากกว่าคือค่าเงินบาทอ่อน เพราะว่าการที่คุณออก digital wallet เนี่ยเราต้องไปแย่งเงินกับเอกชนซึ่งตอนนี้เขาก็หาเงินยากอยู่แล้วใช่ไหมคะวันนี้ใน SME จะหาเงินกู้บริษัทจดทะเบียนจะรีไฟแนนซ์หุ้นกู้ก็ยากยากนะครับแล้วคุณจะไปเอา500,000 ล้านออกมาจากระบบเนี่ย450,000 ล้านออกมาจากระบบเนี่ยโอ้โห แล้วมันก็เหมือนพูดง่ายรัฐบาลเนี่ย มาแข่งชิงเค้ก <laughs> เงิน
ค่ะ
ก้อนนี้ด้วยนะครับ มันก็เลยกลัวกันว่าแล้วถ้ามันเกิดปัญหาเรื่องของหุ้นกู้ในประเทศเนี่ยแล้วมันจะทำให้เพราะรัฐต้องการเงินก้อนนี้เอาไว้ถูกไหมครับแล้วมันจะทำให้เกิดปัญหาเศรษฐกิจแล้วเงินบาทจะอ่อนไหมอันนี้ก็เป็นผลโดยอ้อมพอเลิกตรงนี้ปุ๊บเนี่ยโอ้ดีเลยหนึ่งคือเงินก็แจกได้ง่ายขึ้นแจกได้เร็วขึ้นก่อนจากเดิมที่ต้องไปรอปลายปีต้นปีหน้าก็แจกได้เลยนะครับกันยาเนี่ยก็แจกงบประมาณปี67ที่ขอไว้แล้ว120,000แล้ว220,000 ล้านแจกเลยนะครับแจกได้เลยแจกกลุ่มเปราะบางได้ทันทีเลย
อืม
จะไม่ต้องคนละหมื่นก็ได้นะครับคนละ 5,000 ไปก่อน120,000 ล้านพอ พอเหลือๆเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะต้องเราสามารถดำเนินนโยบายได้ทันทีนะฮะแล้วก็ได้เครดิตด้วยนะครับคุณแพทองธารก็จะได้เครดิตในการที่มาถึงปุ๊บก็โอ้โห มีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ
เมืองดีนะ อืม
ดีเลยมันได้เครดิตนะครับทำเลยครับมาถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่ถูกก็ตามนะ แต่มันก็จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ทันทีแบบฉับพลันแล้วส่วนเรื่องการปรับโครงสร้างก็มาว่ากันทีหลังปรับโครงสร้างพื้นฐานของเศรษฐกิจประเทศเนี่ย แต่ระยะสั้นก็ได้ประโยชน์แน่นอนอยู่แล้วตรงนี้คือเป็นปัจจัยหรือเป็นประเด็นนะครับที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยได้น้ำได้เนื้อประกอบกับเศรษฐกิจไตรมาส
ขึ้น อ่ะ
2ไม่ได้แย่แล้วก็ครึ่งปีหลังน่าจะดีขึ้นนักท่องเที่ยวดีขึ้นนะการลงทุนเริ่มมาละแล้วก็ตัวเลขที่สำคัญที่สุดคือไตรมาส 2เนี่ยมันดีขึ้นเพราะว่าการลงทุนภาครัฐเนี่ยจากเดิมที่ติดลบ 20% นะครับไตรมาส 2เนี่ยติดลบแค่4ครึ่งปีหลังเนี่ยการลงทุนภาครัฐจะบวก นี่ก็ยังมีการลงทุนภาคเอกชนอีกเราดูยอดขายที่ดินของนิคมอุตสาหกรรมเราก็พบว่าดีมากแล้วก็เป็นการขายให้กับโอเคแน่นอน รถยนต์อุตสาหกรรมรถ EV นะครับแต่ว่ามีการขายที่ดินให้กับพวก Data Center ละมาแน่นอน
ค่ะ
นะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นการตอบโจทย์ว่าเฮ้ยทุกอย่างเนี่ยหลังจากที่มันไม่มี Digital Wallet เนี่ยมันปลดล็อก อะไรหลายๆเรื่อง
ปลดล็อกละอ่า
มันปลดล็อกอะไรหลายๆเรื่องแล้วก็ความมั่นใจว่าการที่เราได้รัฐมนตรีมาจากกลุ่มนี้เนี่ย <laughs> นายกมาจากกลุ่มนี้เนี่ย ก็จะมีความเข้าใจในตลาดหุ้นและตลาดทุนมากกว่าครับแล้วก็มักจะสนับสนุนให้กลุ่มทุนเนี่ยเขาได้ผลประโยชน์ ในเชิงบวกก็ทำให้หุ้นกลุ่มที่ได้คาดว่าจะได้รับผลดีเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันมาทั่วหน้าคำถามมันคือขึ้นไปได้ต่อจากนี้ไหมก็เป็นไปได้ครับเพราะว่า ถ้าประกอบกับปัจจัยต่างประเทศก็คือเราก็เชื่อว่าดอกเบี้ยลงแน่ๆค่าเงินดอลลาร์ก็น่าจะอ่อนลงเรื่อยๆค่าเงินบาทก็น่าจะแข็งอาจจะหลด34บาทลงไปแถว33บาทไปปลายได้แล้วก็เงินทุนก็น่าจะยังคงไหลเข้าตลาดหุ้นใน emerging market นะครับ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจน่าจะมีมาต่อเนื่องนะครับก็น่าจะทำให้ตลาดรับรู้ผลกระทบในเชิงบวกไตรมาส 3 GDP จะ rebound ขึ้นมาต่อเนื่องถึงไตรมาส 4เรื่องราวเหล่านี้น่าเป็นไปได้ว่าตลาดหุ้นน่าจะค่อยๆ sideway up ขึ้นไปแถวประมาณสัก 1,380 จนถึง 1,400 จุดซึ่งเป็นจุดที่เราเคยคุยกันก่อนหน้านี้ใช่ไหมม่อนว่าจุดเนี้ยเราน่าจะได้เห็นภายในปีนี้ นะ
เดี๋ยวเราจะ
ตอนที่มันลงไปต่ำกว่า 1,300 แล้วเราบอกว่าเฮ้ยตอนนั้นเราก็ยังสงสัยกันอยู่ 1,400 จริงเหรอจะได้เหรอพี่ไหวเหรอ อ่ะมันก็มาละนะครับมันก็มาละคำถามคือว่าเดี๋ยวมันก็ถามว่าแล้วหุ้นกลุ่มไหนน่าซื้อ
อ่า มากัน
นะฮะ ก็ไม่อยากจะบอกว่า กลุ่มทุนที่ได้ประโยชน์
เพิ่งวางไปกราฟเมื่อกี้49 บาทนี่ไล่กันตึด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 มา50 บาทแล้วค่ะ
ใช่ คือแบบโอ้ยก็ไม่อยากจะพูดไม่เอาดีกว่าไม่เอากลุ่มนี้ไม่เอากลุ่มนี้ เรามาพูดถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยกลุ่มที่จะได้ประโยชน์คือกลุ่มธนาคารก่อน นะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งดอกเบี้ยลงถูกไหมครับแรงตอนนี้ระหว่างการดอกเบี้ยลงแล้วทำให้รายได้แบงก์ ลงกับดอกเบี้ยลงแล้วทำให้หนี้เสีย ขึ้นน้อยลง ม่อนคิดว่าตลาดให้ความสำคัญตรงไหนมากกว่ากันระหว่างหนี้เสียกับกำไร
กำไร
ไม่ หนี้เสีย
หนี้เสียอ๋อ
ตอนนี้สิ่งที่เขากังวลกันคือหนี้เสีย
เพราะ อ๋อกลัวใช่ไหมอ๋อกลัวกันอา
หนี้เสียจะเป็นภาระกับการตั้งสำรองมากกว่ารายได้ดอกเบี้ยที่ลดลง
อ๋อค่ะ อืม
คือหนี้เสียเพิ่มขึ้นนิดเดียวเนี่ยคุณต้องตั้งสำรองมหาศาลเลย นะครับเพราะว่าหนี้เสียขึ้นมา 1% เนี่ยลองคิดดูฮะแบงก์กรุงเทพปล่อย1ล้านล้านนะครับ 1% คือ 10,000 ล้านนะ
โอ้ใหญ่
10,000 ล้านต้องตั้งสำรอง
อืม
10,000 ล้านนะตั้งสำรอง 10,000 ล้านม่อนคิดดูกำไรปี 40,000 ล้านหายไป 10,000 ล้านนี่เยอะไหม
เยอะ <chuckles>
เยอะดอกเบี้ยหายไป 0.25 เยอะขนาดนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาห่วงเรื่องหนี้เสียมากกว่าเพราะฉะนั้นการลดดอกเบี้ย
เออ
แล้วก็การกระตุ้นเศรษฐกิจน่าจะทำให้หนี้เสียไม่พุ่งขึ้นมากลุ่มธนาคารก็จะได้ประโยชน์แต่ก็เริ่มการกระตุ้นเศรษฐกิจอาจจะทำให้สินเชื่อขยายตัวได้ดีขึ้นเพื่อที่จะไปกลบ
ค่ะ อืม
กับดอกเบี้ยที่ลดลง อันนี้เป็นจุดที่ผมเชื่อว่ากลุ่มธนาคารอย่างพวก
ค่ะ
BBL ที่ valuation มันถูกและเงินปันผล
ค่ะ
มันสูงนะครับ KBank SCB พวกนี้ครับ ก็น่าจะได้ประโยชน์ นอกนั้นอีกอันหนึ่งคือกลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ย
ค่ะ
Q2 Q3 เนี่ยกำไรไม่ดีหุ้นก็เลยตอบสนองในเชิงลบมันลงมาเยอะมากนะครับทั้งมินทั้ง CENTEL AOT หุ้นกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่เราผิดนะครับเพราะว่ามินเนี่ยตอนที่ต่ำกว่า30เราก็ call buy เลย
อืม
ปรากฏแม่งลงมาเลย
อืม
<laughs> ลงมาต่ำกว่า25อีก ตอนนี้ก็เริ่ม rebound แล้วก็หวังว่าด้วยความเป็นไปได้นะครับก็คิดว่าน่าจะกลับมาทะลุ30บาทไม่ได้อีกครั้งหนึ่งสำหรับมินแล้วก็ CENTEL ก็น่าจะทะลุกลับขึ้นไปที่40บาท ได้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าหลายคนก็คงไม่คิดไม่ถึงเนอะครับว่า CPO สุดท้ายก็กลับไปที่60เห็นไหม
อืมค่ะ
นะครับหลายคนนะตอนที่อยู่50ทุกคนก็บอกว่าตายแน่แล้วเนี่ยเห็นว่ากลับมา60ละผมว่า
อืม
หุ้นที่พื้นฐานดีๆเนี่ยมันไม่ตายหรอกครับอย่าง CENTEL กับมิน AOT อ่ะทุกคนก็รู้ใช่ไหมครับว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับมันก็แค่ว่า low season มันก็แค่ว่ามีแรงขายจากต่างประเทศเข้ามา กำไรเขายังดีทุกอย่างมันก็ยังไปได้อยู่ผมไม่ได้กลัวหุ้นกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นลงมาก็น่าสนใจที่จะเวลาช่วง Q4 เนี่ยยังไงกลุ่มโรงแรมก็มานะครับอีเวนต์แม้กระทั่งกลุ่มโรงพยาบาลที่เราคุยกันนะครับว่าเนี่ย
อืม ค่ะ ท่องเที่ยว ค่ะ
BDMS เนี่ยตอนที่25 บาทซื้อไปเถอะ ก็แป๊บจะ 28แล้วเห็นป่ะ
<chuckles>
10% แล้วนะอาทิตย์เดียวแต่อาทิตย์ที่แล้วนะ BDMS อ่ะ เนี่ย 10% แล้วนะเพราะฉะนั้นเราก็คงจะเห็นภาพอย่างนี้ครับกับมินกับ
อืม
CENTEL ที่ คือผมมองยังไงเนี่ยมินก็ควรจะต้องกลับไป30ที่เดิมที่เดิมเฉยๆเลยนะครับแล้วก็ CENTEL ก็น่ากลับ40ที่เดิมเหมือนกัน
อืม
ซึ่งจากวันนี้เนี่ย2ตัวนี้ก็10
อืม
กว่าเปอร์เซ็นต์นะที่จะได้ 10-20% เลยที่คุณจะได้ return จากการลงทุนตรงนี้เราไม่ไปนับกลุ่มทุนที่เขาได้ประโยชน์นะเพราะว่ามันขึ้นไปละ เรียบร้อย
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพ สะท้อนหลักๆสำหรับ ตลาดหุ้นไทยแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ก็ต้อง เตือนนะครับว่าโอเคระหว่างการจัดตั้งรัฐบาล แล้วมีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรเข้ามาเนี่ยมันดูเหมือนง่ายแล้วช่วงแรกมันจะเป็นการวาดภาพเศรษฐกิจไทยได้ง่ายแล้วก็ Q3 Q4 Q4 ก็นักท่องเที่ยวดีด้วยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่า พอผ่านจุดที่กระตุ้นง่ายๆสั้นๆแบบนี้ไปแล้วเนี่ยรัฐบาลจะประสบปัญหาในเรื่องของการทำ
ค่ะ
ภาพของเศรษฐกิจระยะกลางและยาวละเพราะว่ามันแก้ยาก มันจะไม่ใช่คำว่าแค่กระตุ้นละมันจะใช้คำว่าปฏิรูป ปฏิรูปอะไรบ้างปฏิรูปการศึกษา
อืม อ๋อนี่
ปฏิรูป
เยี่ยมเลย
ระบบราชการใช่ไหมครับ
ค่ะ
ปฏิรูปรัฐวิสาหกิจ แล้วก็ที่ปฏิรูปไม่ได้เลยคือปฏิรูปตำรวจอะไรเงี้ย
ค่ะ
<laughs> พวกนี้จะถูก ถ้าเข้าไปแตะปุ๊บมันจะถูกแรงกดดันทางการเมืองแล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ค่ะ
เราไม่รู้จริงๆว่าแผล ของ ตระกูลนี้เนี่ย มันมีอะไรจะโผล่มาได้ไหม หรือโผล่มาได้เรื่อยๆไหม แผลในเชิงกฎหมายนะครับแผลในเชิงกฎหมายซึ่งมันจะทำให้
อืม
รัฐบาลชุดนี้เนี่ยมันมีความสั่นคลอนแค่ไหนในระยะกลาง
ค่ะ
ตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่ไว้ใจ นะครับเพราะฉะนั้นการกระตุ้นระยะสั้นพี่โอเคแต่ผมว่ารัฐบาลจะประสบปัญหากับการแก้ปัญหาเศรษฐกิจในระยะกลางและยาวแล้วเศรษฐกิจไทยก็จะไม่สามารถที่จะ
ค่ะ
ไปต่อได้ยาวๆนะครับมันก็อาจไปต่อได้บางอุตสาหกรรมดังนั้นการที่ขึ้นมาในระดับ
ค่ะ
1,380 หรือว่า 1,400 จริงๆเนี่ยที่กลับเป็นโอกาสในการลดพอร์ตมากกว่า
อืม
นะครับไม่ได้มองว่าจะต้องไหลต่อ
พันเท่าไหร่ 1,400
380 ถึง 1,400 นะครับเกินกว่านั้นเนี่ยพี่ไม่ไล่ละก็จะเหลือแค่กลุ่มเก็งกำไรที่พร้อมจะ
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม
cut loss แล้วก็นักลงทุนระยะกลางยาวก็ไม่ใช่จุดซื้อเพราะว่าจุดซื้อเนี่ยมันคือจุดที่เราคุยไปก่อนหน้านี้ตั้งเป็นเดือนละนะครับนะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าจะบอกว่ารอบนี้จะไล่ขึ้นไป คือรอขายถ้าไม่มีก็เล่นเก็งกำไรตามกลุ่มที่เราพูดไปว่าโอกาสจะได้ 10-20% จากนี้ยังมี แล้วถึงตรงนั้นจริงๆเนี่ยก็เก็งกำไรน้อยลงแล้วก็
ค่ะ
ต้องเป็นการเก็งกำไรที่สามารถ stop loss ได้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าผมเชื่อว่าระยะกลางยาวเนี่ยตลาดหุ้นไทยอ่ะจะยังไปไหนได้ไม่ไกลด้วยข้อเสียเปรียบ ของการเติบโตของเศรษฐกิจไทยที่ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนนายกเราจะสามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจในระยะกลางกับยาวได้ในทันทีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ประมาณนี้
ครับ
ส่วนหุ้นที่พี่กวีพูดถึงที่ชัดเจนที่ขึ้นมาก็คือโรงพยาบาลกรุงเทพนะ
ก็แบงก์ก่อน โรงพยาบาลกรุงเทพที่ขึ้นมา
ที่ขึ้นมาในรอบที่ตกลงไป 1,200 นะฮะ จะมีแบงก์กรุงเทพ
ใช่ รอบนี้ผมว่ามิ้นท์กับ CENTEL อ่ะผมว่ารอบนี้จะขึ้น
อ่า ก็อยู่ข้างล่างอยู่ใช่ไหมฮะ
มิ้นท์เซน ถึงแม้ว่าจะผิดมิ้นท์มาทีหนึ่งนะเอาหวังว่ารอบสองคงไม่ผิด
อยู่ข้างล่าง
<laughs> แล้วก็แบงก์
ได้ค่ะ
L เนี่ยน่าจะกลับมา140นะครับ
BBL ใช่ไหมฮะ
ใช่140ทะลุขึ้นไปได้ก็น่าจะไปถึงได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเล่น
อ่า อ่า
gap ตรงนี้ไปก่อนน่าจะ work นะครับ
ได้ได้ครับพี่กวีเพราะหลากหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะก็ ในส่วนของปัจจัยที่หวั่นไหวก็คือต่างประเทศก็ยังหวั่นไหวอยู่นะฮะในช่วงวันค่ำคืน
ครับ
ค่ำคืนไหนจำไม่ได้
จริงจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวต่างประเทศที่ผมไม่ได้
มีปัญหา อืม
พูดถึงเนี่ยเป็นเพราะว่า วันนี้ปัจจัยในประเทศเราดูเป็นเมน
แรงกว่า
แต่ปัจจัยต่างประเทศก็ยังคงสนับสนุนให้หุ้นขึ้นได้อยู่นะ
อืม ค่ะ
ครับที่เราคุยกันเรื่องดอกเบี้ยลดเรื่องค่าเงินดอลลาร์อ่อนราค่าเงินบาทแข็งปัง
ดอกเบี้ย อืม
เรื่องสถิติตลาดหุ้นก่อนการเลือกตั้งสหรัฐที่จะดี
ครับ
ทั้งหมดทั้งปวงเนี้ยผมว่ายังสนับสนุน การขึ้นของตลาดหุ้น
ค่ะ อืม
จากภาพต่างประเทศอยู่ประกอบกับเรายังได้ปัจจัยบวกจากภาพปัจจัยในประเทศอยู่ มันก็น่าจะสนับสนุนให้หุ้นไทยสามารถยังขึ้นต่อได้แล้วเราก็เห็นชัดว่าสิ่งที่เราคุยกันในแง่ของพื้นฐานมันไปสะท้อนกับความเป็นจริงก็คือเงินทุนจากต่างชาติเนี่ย
ค่ะ
ไหลเข้ามาอย่างเห็นได้ชัด
ค่าเงินบาทแข็งอย่างรวดเร็วเนาะ
นะครับ ทั้งซื้อหุ้นซื้อตราสารหนี้แล้วก็ลองฟิวเจอร์ชัดเจนมาก
อ่า อ่า อ่าได้
นะครับ
เพราะว่าบ้านเราตกมานานแต่ว่าคำว่าตกมานานแต่ว่าตัวธุรกิจที่ดีก็ต้องติดตามไปเนาะว่าตัวไหนที่น่าสนใจและดีเหมือนกับต่างประเทศมีเสน่ห์หรือเปล่า
ครับ ครับ ครับ
อืม
ครับ
ได้ครับมีอะไรมีเสน่ห์ไหมปตทปตทก็ไม่มีเสน่ห์เลยใช่ไหมฮะตัวโบราณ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 แล้ว
จ้ะ เฉยๆ ราคาน้ำมันมันผัน ราคาน้ำมันมันยากแต่การคาดการณ์แต่จะมีกลุ่มหนึ่งที่อาจจะแบบ rebound ได้เร็วๆแรงๆแต่เสี่ยงนะที่ไม่ได้พูดถึงก็คือกลุ่มอสังหา เชื่อไหมว่าเดี๋ยวรัฐบาลชุดนี้จะออกมาตรการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์ออกมาแบบ เยอะ ออกมาเยอะนะครับเพื่อที่จะ ระบายคอนโดที่มีอยู่ในปัจจุบันผมว่ามีแน่นอนนะครับซึ่งหุ้นกลุ่มอสังหาก็จะได้รับประโยชน์แต่ว่าถ้าจะเอาแบบเสี่ยงน้อยๆและลงทุนได้เนี่ยผมว่า ศุภาลัยกับ AP ถ้าจะเก็งกำไรกันแบบเอาแบบ เสียวๆมันๆเนาะแต่ว่าก็ดู low เดิมไว้แล้วกันถ้าหลุด low เดิมก็ cut loss นะจ๊ะแต่เชื่อได้เลยว่ามาตรการกระตุ้นอสังหามาแน่นอน
อ่า ค่ะได้ค่ะ
อุ้ยคุณอุ๊งอิ๊งมี มาตรการให้ใช้เยอะมากอ่ะถ้าจะแบบเรียกคะแนนในช่วงแบบ3 เดือนแรกของการเป็นนายกอ่ะโอ้โห มันมีมาตรการมากจนบางทีคนก็ไม่อยากจะไปฟ้องแกเรื่องกฎหมายอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวเฮ้ยเขามาดีแล้วอย่าเพิ่งไปแกล้งอะไรเขา <laughs> แต่พอหลังจากนั้นไปเนี่ยเศรษฐกิจมันจะเริ่มแผ่วแล้วเดี๋ยวจะค่อยไปแกล้งตอนนั้นก็ต้องแก้ถ้าคุณแกล้งเขาตอนนี้ที่แบบกำลังอัดฉีดเงินอยู่อะ คนที่แกล้งเขาอะเอาคนที่เอาเรื่องกฎหมายไปฟ้องเขาไปร้องเรียนอะจะถูกมองเป็นลบนะ
อืมค่ะค่ะ
อ่ะจริงๆอันนี้จริงๆเพราะฉะนั้นคุณต้อง manage ให้ดีเพราะฉะนั้นผมก็เชื่อเลยว่าคุณอุ๊งอิ๊งหรือคุณพ่อเนี่ยแกอ่านเกมการเมืองออกว่าช่วงแรกถ้าจะไม่ให้ใครมาร้องเรียนหรือให้ใครมานู่นนี่นั่นหรือมา discredit เนี่ยต้องกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นให้ดีขึ้นเร็วที่สุด
ค่ะอืม
ให้เร็วที่สุดเพื่อให้ไปกลบกับเรื่องที่จะมีคนร้องเรียนเรียกร้องกฎหมายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือจะอะไรก็เรื่อยหลายเรื่องที่จะมีในอนาคตเนี่ยจะถูกลดบทบาทลง
ได้เลย ค่ะ
พูดไปแล้วไม่มีใครฟัง ก็แก้ด้วยการทำให้มันดี
เออ
นะ
ค่ะ
คือที่มาว่าทำไมตลาด
เขาแก้เกมได้ ค่ะเขาแก้เกมได้ดีนะสมัยก่อนกว่าจะแต่งตั้งนายกต้องทอดเวลาไป2 อาทิตย์เดี๋ยวนี้2 วันจบ พรรคต่างๆต่อรองไม่ทันเลย
ใช่ แล้วมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจะมาเร็วมากผมบอกได้เลยว่า
ค่ะค่ะ
คือฉลาดในการเล่นเกมการเมือง
อืมเขารู้แล้วต่อรองกันเยอะแล้วจัดเลย
ใช่แต่เป็นผลดีกับประเทศไทยระยะยาวหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ
จบเลย อ่าเนี่ยแหละ <laughs> อ่ะมาเราก็ทำมาหากินของเราไป
<laughs> ครับ
เรามัวแต่ไปแบบ
ก็ช่วงนี้ถ้ามันขึ้นมาทำกำไรแล้วก็เก็บเงินสดไว้เยอะๆนะ
อืม ค่ะ
เรายัง
ขายขาตังไม่ออก
สดยังเป็น cash is king อยู่ในช่วงเวลาที่มีความผันผวนอย่างนี้อยู่นะ
เพราะว่าพี่กวีต่างชาติอะ วอลมาร์ทอะถล่ม JD.com เป็นแสนล้านแล้วตอนเนี้ยเออ
<laughs>
โอเคค่ะ
ก็ เราก็พยายามที่จะ
ขอบคุณค่ะ
manage ชีวิตตัวเองให้ดีที่สุดแล้วกันนะในสภาวะเพราะเราพึ่งเขาไม่ได้เราต้องพึ่งตัวเองเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่กวีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็เรื่องราวของการลงทุนอีกแบบหนึ่งแต่ความรู้สึกของทางด้านสังคมอีกแบบหนึ่งก็ว่าการลงทุนแล้วก็ต้องเก็บเงินเก็บทองของเราไว้ที่พี่กวีบอกนั่นเองนะ